สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของความรักกันบ้างนะคะ เมื่อวานเราลงโค้งสุดท้ายไปแล้ว วันนี้เรามาเรื่องความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปใน สาม เดือนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป timeless นะ ดังนั้นคุณดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วนับจากนี้ไป สาม เดือนนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ดังนั้นคุณจะต้องมีตัวละครนะคะ ตัวละครเป็นคนคุยได้ค่ะ เป็นคนที่ยังไม่ชัดเจนได้ค่ะ เป็นคู่รักได้ค่ะ เป็นคุณแฟน คุณสามีได้หมดนะคะ ดังนั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ว่าเออมันจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าจะมีอะไรที่มันดูพัฒนาได้ หรือมีอะไรที่จะต้องทำบ้างละกันนะคะสำหรับวันนี้คิดถึงหน้าเขาให้ชัดเจน ตั้งคำถามให้ชัดเจนดีๆ เพราะกติกาของเราคือการหลับตาลงนะคะ แล้วตั้งคำถามวันนี้เราคิดถึงหน้าเขาแล้วถามไปเลยค่ะว่า ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไปใน สาม เดือน ถามแบบนี้วนไปแล้วจากนั้นอลิจะให้ลืมตาแล้วคุณก็เลือกไพ่ทั้งสามกองนะคะ วันนี้ขอเป็นแนวตัวเลขนะ ตัวเลขไหนที่ดึงดูดคุณมากที่สุด ก็ขอให้คุณเลือกตัวเลขนั้นแค่นี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกคนหลับตาลงและคิดถึงหน้าเขาได้เลยค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัวเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี้ดึงดูดคุณมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราพูดในเรื่องของสาย Angel Number นะคะ เลขหนึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือเป็นการทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องเนื้อคู่เลยก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอลิซจะอ่านสภาวะภาพรวมหรือว่าพลังงานคุณกับเขาก่อน ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันตรงในตัวพลังงานจริงๆก็ฟังต่อไป แต่ถ้ามันรู้สึกว่าเอะใจยังไม่ใช่ไปทำสมาธิแล้วเลือกใหม่นะคะ แต่ถ้ายังเป็นกลุ่มเดิมแล้วกลับมาฟังทีนี้คุณจะต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ มาดูในตัวของ energy ก่อน ถ้าเป็นพลังงานของคนที่คุยอยู่หรือเพิ่งเจอกันมาดิวกันมาเนาะหรือเพิ่งเดทกันมาความสัมพันธ์ยังไม่ได้ชัดเจน ช่วงเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมาอลิก็มองว่ามันมีการขับเคลื่อนนะ มันไม่ได้แบบว่าอยู่นิ่งนะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาไม่ได้เป็นการหยุดชะงัก ไม่ได้เป็นการที่แบบว่าถอยหลัง มันมีแต่คำว่าเดินหน้า เพียงแค่ว่าจะเดินช้าหรือเดินเร็ว มันแล้วแต่แต่กลุ่มนี้ค่ะพลังงานของคู่คุณและตัวคุณค่อนข้างมองเป็นเหมือนเกมต่างคนต่างผลัดกันคุมเกมนะคะเกมนี้ฉันจะต้องเล่นแบบนี้นะเกมนี้เธอจะต้องเอ่อตอบโต้ฉันมาแบบนี้นะนะคะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามีทั้งความสนุกแล้วก็มีความแบบขัดใจกันอยู่บ้างนะแต่เป็น energy ที่มันเหมือนแบบมันส่งรับอ่ะมันยังส่งรับกันอยู่มันไม่ได้แบบขัดกันและมันไม่ได้ผลักออกจากกันด้วยนะคะมีเอ่อหลายกลุ่มเอ่อหลายคู่หลายคู่นะที่อาจจะเป็นกลุ่มพลังงานที่มีคนจับตาดูคู่คุณอยู่แต่คุณเองอาจจะยังไม่ได้อยากเปิดเผยอะไรดังนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดด้วยเหมือนกันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่ปิดไม่เปิดนะคะส่วนใครที่เป็นแฟนกันแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นสามีภรรยาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงาน energy ที่แบบว่าเหมือนเรากำลังเริ่มต้นที่จะทำอะไรด้วยกันใหม่ๆมากขึ้นนะคะหาอะไรทำหาความแบบ adventure เข้ามาหรือเป็นพลังงานที่เริ่มคุยกันว่าเออเราจะวางแผนกันต่อไปยังไงเริ่มจะมองเรื่องของการแต่งงานหรือเปล่าหรือถ้าแต่งงานไปแล้วมองในเรื่องของการมีลูกหรือเปล่าก็เป็น energy ที่แบบว่ามันคุยกันมาเหมือนกันนะแล้วก็กำลังตั้งเป้าด้วยนะคะว่าเรากับเขาเนี่ยจะแบบเหมือน เขาเรียกว่ามีระยะห่างกันยังไงคือคือจะไม่ได้ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ไกลเกินไปเป็นคู่ที่ลิศมองว่าเป็นคู่ที่เหมาะต่างคนต่างอยู่ด้วยกันได้มันเหมือนเป็นมวยถูกคู่สำหรับคู่นี้ยิ่งเป็นแฟนกันแล้วก็ยังเป็นคู่ที่ดีอยู่ด้วยนะคะทีนี้ในช่วงสามเดือนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่งที่อลิสเห็นเนี่ยถ้าดูจากไพ่ภาพรวมทั้งหมดนะ เอ่อเราเห็นในเรื่องของความเป็นพ่อเป็นแม่สูงมากยิ่งเป็นคนคุยกันหรือเพิ่งเจอกันเนี่ยสำหรับกลุ่มนี้อลิต้องบอกว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่แล้วด้วยนะเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณและคุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแต่ด้วยที่ความมันยังเป็นเกมและยังมีความวัยใสวัยเด็กกันอยู่ด้วยนะบางคนเนี่ยได้เด็กกว่าบางคนได้คนแก่กว่านะไม่ว่าจะแก่กว่าหรือเด็กกว่ามาเลือกกลุ่มนี้ คู่ตรงหน้าของคุณนะคะจะมีความทัดเทียมในเรื่องของทัศนคติทัดเทียมในเรื่องของความคิดหรือการพูดคุยภาษาเดียวกันอันนี้เราเห็นได้แล้วก็มันอย่างที่บอกไปว่ามันมีการส่งรับเนาะมันมีการโต้ตอบกันเป็นคู่ที่แบบว่ามันไม่ได้น่าเบื่ออะไรเลยดังนั้นเนี่ยในช่วงสามเดือนก็ยังจะเป็นเหมือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ถามหาความชัดเจนจะได้ไหมอลิสบอกว่าได้เลยนะมันต้องชัดเจนอยู่แล้วจริงๆมันชัดเจนมันแอบชัดเจนมาแบบเดือนสองเดือนก่อนที่คุณจะมาดูคลิปนี้ด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่คุณกับเขามีความเป็นอัตตาด้วยมีความเป็นอีโก้ด้วยหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดเรื่องนี้กันนะคะคือแบบ อารมณ์เหมือนถ้าสำหรับคนที่คุยกันอยู่นะหรือดีลกันอยู่นะเฉพาะเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะ มันเหมือนเป็นเพลงแบบไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน feel feel นั้นเลยมันแบบ ก็แบบเนี้ยคือสบายใจเป็นคู่ที่สบายใจแต่ถ้าคุณอ่ะกำลังอยู่กับคนที่ไม่สบายใจอยู่อ่ะอันนี้อลิต้องบอกเลยเลยว่าคุณถอยก่อนได้นะคุณถอยออกมาคิดพิจารณาอีกสักนิดได้เพราะว่าคนที่ควรจะอยู่กับคุณในช่วงสามเดือนข้างหน้านี้จะเป็นกลุ่มที่แบบว่ามันภาษาเดียวกันอ่ะมันพูดเหมือนกันมันแบบมีความเป็นพ่อเป็นแม่ในตัวมีความเป็นทั้งหญิงและชายในตัวสูงด้วยคุณได้ไพ่ขึ้นมาแบบทั้ง The Emperor และ High Priestess ด้วยนะคือแบบ เราก็รู้สึกว่าแบบเออทั้งความงี่เง่าความเอาแต่ใจแล้วก็ความอีโก้มันก็สูงอยู่แล้วด้วยยิ่งถ้าเป็นคู่สามีภรรยาเป็นคู่แฟนนะคะเป็นแฟนกันแล้วแล้วมาเลือกกลุ่มนี้อีกก็ถึงบอกไงว่าคู่เนี้ยถ้ามันเติบโตมันเติบโตเลยถ้าพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็วางแผนจะเป็นคู่ที่วางแผนแล้วแบบพัฒนาได้มีเกณฑ์วางงานแต่งวางในเรื่องของงานมั่นหรือบางคนอาจจะผูกข้อไม้ข้อมือหรือสัญญารักนิรันดร์สำหรับกลุ่มนี้ได้หมดเลยนะเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นเป็นเรื่องของการ การเดินไปด้วยกันจริงๆการเชื่อใจจริงๆอลิต้องบอกว่าคู่ของคนกลุ่มนี้จะต้องนำด้วยความเชื่อใจกันนะคะถ้าคุณมีความไม่เชื่อใจกันมีความระแวงกันหรือมีการที่จะแบบอย่างที่บอกคุณเล่นเกมกันได้นะอลิสไม่ติดคุณจะเล่นเกมรับส่งกันยังไงจะแบบว่าลูกล่อลูกชนยังไงอลิสไม่ติดเลยเพียงแต่ว่าอลิสกลัวแค่เรื่องเดียวว่าคุณอาจจะทำอะไรที่มันนอกเหนือเกมไปหรือว่าเล่นผิดเกมไปนิดนึงนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องการระวังเรื่องของคำพูดด้วยนิดนึงนะเพราะว่าดูจากภาพรวมแล้วคำพูดหรือการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันไม่ผิดเลยแต่ถ้ามันมากเกินไปมันทำให้คุณกับเขาสามารถที่จะแบบมีการปะทะได้เพราะคู่นี้ปะทะกันได้ตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าปะทะแล้วมันหาตัวจบไม่ลงคือคุณทะเลาะต้องจบนะคู่เนี้ยทะเลาะกันต้องจบนะวันนั้นห้ามลากยาวห้ามเก็บไว้ห้ามแบบเออ เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยไม่ได้นะคู่นี้คือทะเลาะต้องทะเลาะให้จบตีต้องตีให้จบแล้วเราค่อยเริ่มต้นใหม่แล้วเราค่อยไปเอ่ออีกขั้นหนึ่งกันใหม่แต่ว่าถ้าคุณคาราคาซังนะคู่นี้มันจะเก็บ toxic มันจะกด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 พอกดไปมากๆสุดท้ายวันที่ระเบิดอีกรอบหนึ่งมันจะกลายเป็นปัญหาได้นะคะในช่วงสามเดือนนี้มันก็จะแบบเป็นลูกล่อลูกชนอยู่แต่ใครที่ต้องการความชัดเจนนะฝากไว้อีกนิดนึงนะคะขอให้มองว่าไม่ว่าคุณกับเขาอะถ้าคุณเชื่อว่าความชัดเจนมันคือระดับนี้คุณก็ต้องเชื่อว่าระดับนี้คุณอย่าเพิ่งไปเค้นหรือพยายามที่จะบอกว่าทุกอย่างมันจะต้องแบบชัดเจนไปซะหมดเพราะว่าคุณกับเขายังอยู่ในเกมที่จะต้องจับมือฝ่าฟันอุปสรรคบางเรื่องนะคะอุปสรรคบางเรื่องที่ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันแล้วถ้าคุณแบบเป็นคู่กันอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกดีต่อกัน สิ่งนี้คุณจะต้องจับมือกันให้แน่น จับมือเพื่อก้าวข้ามนะคะ บททดสอบของโชคชะตานะคะ ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันได้จริงหรือเปล่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วแล้วก็มาเลือกกลุ่มนี้ คุณจับมือผ่านกันมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คุณจะต้องจับมือกันไปอีกเลเวลหนึ่งนั่นเองนะคะ สามเดือนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งทุกคนนะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี คำทำนายของอลิสอาจจะมีอะไรที่ทั้งตรงและไม่ตรง มันเป็นการอ่านแบบ general ดังนั้นเนี่ยเก็บไปพิจารณา เก็บไปปรับใช้ ลองเอาไปพิจารณาว่าเออเราสามารถที่จะระวังอะไรได้บ้าง หรือว่าเราสามารถที่จะชุ่มชื่นหัวใจกับอะไรได้บ้าง ก็พอแล้วค่ะ ขอให้คุณรักกันนานๆ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สอง สอง สองนะคะ เลขสองด้วยเป็นเลขคู่ซะด้วยนะคะ เลขสองเป็นเลขเสน่ห์เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่มาเลือกกลุ่มนี้แล้วเป็นคนโสดบอกได้เลยว่าเสน่ห์เริ่มมานะเป็นคนโสดที่มีตัวละคร อย่าลืมว่าเราคิดถึงตัวละครกันอยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าริดอ่านในเรื่องของพลังงานเริ่มต้นเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่คุณมากพอ ไม่ใช่คู่ของคุณมากพอ ให้คุณกลับไปทำสมาธิแล้วลองเลือกใหม่ได้นะคะอ่ะมาดูกันสถานการณ์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนสองเดือนนะอลิซหยิบมาให้แล้วเดี๋ยวอลิซจะอ่านให้ฟังนะคะ คู่เนี้ยมันเหมือนแบบ เราต่างคนต่างหากันจนเจอ เอ้ยมันใช้คำนี้ได้เลยนะ และเราก็หากันจนเจอหลายๆอย่าง แต่คุณกับเขาค่ะ มีความแตกต่างกันสูง สำหรับพลังงานเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเด็กกว่า หรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์ชีวิตที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่อยู่ไกลกัน เป็นมีความไกล มีความแตกต่างที่อลิรู้สึกว่ามันไกลจากทั้งภายในและไกลจากทั้งภายนอก มันได้หมดแล้วแต่ว่าคนที่มาเลือกเนี่ยเป็นคนไหนเลยนะคะ ดังนั้นมันเป็นการอ่านแบบ general ด้วยเนาะ ทีนี้เราเห็นในเรื่องของแบบการรอคอยกันด้วยนะคะ เหมือนแบบคู่นี้กว่าจะได้คุย กว่าจะได้พิจารณา กว่าจะได้เจอกัน กว่าจะได้เดทกัน ใช้การรอคอยกันพอสมควรเลย แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าเป็นคู่หนึ่งที่เมื่อไหร่ที่ได้พบกันได้เจอกันเนี่ย คุณกับเขาเองค่อนข้างที่จะเกรงเกินไปนะคะ คุณจะเกรงหรือเขาจะเกรงก็แล้วแต่ แต่ถ้า energy อลิสมองว่าคุณจะดูเกรงกว่า คุณจะดูรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะทำแบบนี้ถูกไหม ฉันจะเอ่อพูดอย่างนี้แล้วเธอจะสบายใจไหม คือเหมือนแบบคุณเป็นกลุ่มคนที่คิดมาก คิดเล็กคิดน้อย พอสมควรนะคะ พอมันคิดเล็กคิดน้อยไปขนาดนี้ มันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ อาจจะแบบตึงๆกันเกินไป สำหรับใครที่เป็นคู่แฟนแล้ว เป็นสามีภรรยาแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เหมือนต่างคนต่างแบบ เออเขาเรียกว่าเฟดกันคนละก้าวมานะไม่ได้เป็นการทะเลาะกันด้วยนะอาจจะเป็นการเฟดเพื่อแบบเออฉันอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวฉันเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบฉันอยากจะพัฒนาบางอย่างมากขึ้นฉันอยากดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ยังเป็นคู่ที่ยังพูดคุยกันอยู่ถ้ายังเป็นถ้าเป็นคู่สามีภรรยาที่ต้องบอกว่าไม่มีความเกรงนะคนละเรื่องกันแล้วค่อนข้างแบบว่าเป็นคู่ที่มั่นคงและแข็งแกร่งมากๆด้วยแต่ว่าถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยมันยังดูฟุ้งๆอยู่มันยังดูแบบมีความระมัดระวังสูงอยู่แล้วก็มีความกลัวสูงอยู่ด้วยจนทำให้แบบอาจจะทำให้ความสัมพันธ์บางทีมันก็อึดอัดได้ตรงนั้นต้องแยก part กันนะคะสามเดือนที่มันจะเกิดขึ้นมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในความสัมพันธ์ของคุณ อย่างแรกเลยอลิสมองว่าเวลาที่กลุ่มนี้ปรารถนาสิ่งใดแล้วอะอลิสมองว่าคุณได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะคุณอยากได้เขาคุณจีบเขามาคุณคุยกับเขามาคุณอยากจะชัดเจนในสามเดือนนี้ถามว่าได้ไหมอลิสมองว่าได้เพียงแต่ว่าความปรารถนานั้นคุณจะต้องไม่ได้ คุณจะต้องไม่ได้ไร้ไร้ไร้ ขอโทษทีไม่อยากใช้คำนี้ให้มองว่าคุณจะต้องพยายามพิจารณาเยอะๆนะคะไม่ใช่แบบอยากได้คือด้วยเอาอารมณ์มาวางแล้วแบบอ๋อคนนี้หล่อดีฉันชอบอยากได้ไม่ได้คือการอยากได้ของคุณมันจะต้องเกิดจากการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าตัวคุณและตัวเขาเนี่ยเออมันคุยกันรู้เรื่องแนะมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเริ่มไม่เก้อเขินแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนใน part แรกๆที่ผ่านมามันเริ่มมีความ flow มากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะตรงนี้อลิต้องบอกว่ามันเป็นการเรื่องเรื่องของการปรับตัวนะอย่างคุณเจอคู่ที่แข็งสมมติเจอเจอคนที่แข็งคุยอยู่เนี่ยมันเป็นคนแข็งอุ๊ยทำไมเดี๋ยวนี้มันเริ่มอ่อนลงสามเดือนนี้มันจะเริ่มอ่อนลงคุณเองก็จากที่เคยคิดแบบนี้ สักพักคุณก็รู้สึกว่าปรับตัวได้ดังนั้นอลิสมองว่ามันเป็นการปรับตัวเข้าหากันสูงมากๆในช่วงสามเดือนถ้าคุณปรับตัวได้แล้วปรับสมดุลได้แล้วสำหรับคุณกับเขาคู่นี้อลิสบอกเลยเลยว่าอยากเป็นแฟนก็ได้เป็นอยากจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะคุณอยากจะแบบคบกับเขาแบบไหนก็คบได้เพียงแต่คุณจะต้องปรับตัวก่อนมันเป็นช่วงปรับตัวมากถ้าสามเดือนนี้ปรับตัวได้จบนะคะแล้วก็ในเรื่องของคู่รักนะคะหรือว่าเป็นคุณแฟนถามว่าอยากแต่งงแต่งงานอะไรเงี้ยอาจจะต้องพิจารณากันอยู่นิดนึงหรือว่าต้องซ้อมอยู่ด้วยกันก่อนต้องซ้อมพิจารณาหลายๆเรื่องเลยนะว่าบางเรื่องเนี่ยคำพูดเราอ่ะชอบพูดอะไรออกไปแล้วไม่ทันคิดหรือเปล่าตัวเขาก็ไม่คิดตัวเราก็ไม่คิดบางทีก็เกิดการปะทะเล็กๆน้อยๆได้แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบมากมายส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความจุกจิกเป็นเรื่องของความแบบงี่เง่าความงุ้งงิ้งอะไรของคุณและเขาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะใครที่อยากมีน้องมีลูกอะไรประมาณนี้นะสำหรับเป็นคู่ความสัมพันธ์นะคะอลิสมองว่าให้กลับมาที่เรื่องของสุขภาพสำหรับคนที่อยากมีลูกนะแล้วมาเลือกกลุ่มนี้สุขภาพสำคัญมากต้องมานั่งปรับสมดุลร่างกายตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยแต่ถ้าอยากจะไปแบบฮันนีมูนหาอะไรทำร่วมกันก็เป็นช่วงจังหวะสามเดือนที่ดีมากๆค่ะที่คุณจะได้ไปทำความรักให้มันหวานฉ่ำมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วค่ะมันเป็นคู่ที่จะต้องแบบว่าคอย อบอุ้มกันคอย support กันแล้วก็คอยที่จะให้ความสุข แก่กันและกันนะคะถ้าความทุกข์มันแบ่งเบาได้ไหมอลิสก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้แบ่งเบาแบ่งเบาความทุกข์กันได้ไม่ได้เป็นกลุ่มที่เห็นแก่ตัวเป็นกลุ่มที่รักรักแล้วบูชาความรักเหมือนกันเพียงแต่ว่าในช่วงของการเริ่มต้นความกลัวอะไรของคุณมันค่อนข้างเยอะเป็นกลุ่มที่อ่อนไหวง่ายขี้กลัวบูชาความรักมันเลยทำให้มันจะมีความรักทั้งที่อ่ะมันเลยคิดเยอะมากๆนะคะมันคิดเยอะไม่พอมันไปแบบตัดสินพิจารณาหรือทำตัวเป็นหมอดูแทนอลิสไปเยอะอยู่พอสมควรพูดแบบนี้เขาจะคิดแบบนั้นพูดแบบนั้นแล้วเขาจะทำแบบนี้อะไรก็แล้วแต่ขออย่างหนึ่งว่ากลุ่มนี้อย่าเป็นหมอดูแทนอาชีพหมอดูคนนี้เลยนะคะมีอะไรเข้ามาถามกับคนนี้จะดีกว่าใช่ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในสามเดือนนี้สำหรับคนมีคู่อลิสมองว่าเป็นการ support ซึ่งกันและกันมากกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเติมความหวานความเอาใจใส่การ take care พอส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอยากจะเป็นแฟนกันอย่างที่บอกปรับตัวได้แล้วรู้รู้ว่าเราสามารถ support อะไรกันและกันได้มันจะมีตัว support อะคุณ support เขาเรื่องนี้ได้และเขาจะต้อง support คุณเรื่องนี้ได้จากนั้นถ้ามัน win-win แล้วนะมันจะไม่มีอะไรที่แบบ มันจะไม่ใช่แบบหนึ่งสองสามเป็นแฟนกันนะมันจะแบบซึมซึมแบบอ๋อเราคบกันแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยเราอ้าวก็ที่ทำอยู่ไม่ได้คบกันอยู่หรออะไรประมาณเนี้ยมันก็จะขึ้นขึ้นมาประมาณนี้นะสาม สามเดือนนี้ละกันถ้าได้เป็นแฟนก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะจ๊ะก็เอาเท่านี้เอาพอหอมปากหอมคอมีอะไรมาเล่าให้กันฟังนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกสามสามสามนะคะเลขสามสามสามเนาะต้องบอกว่าเป็นเลขจริงๆเป็นเลขแทนอารมณ์แล้วก็เป็นเลขแทนของความรักด้วยเหมือนกันนะหลายๆอย่างที่มันมากระทบคุณหรือทำให้คุณต้องเลือกเอ่ออันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันมีเหตุแน่นอนนะสำหรับครั้งแรกที่อลิซจะอ่านเนี่ยอลิซจะอ่านในตัวของพลังงานในตัวของแบบคู่ของคุณดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอ่านฟังตัวแรกแล้วแบบอุ้ยมันดูไม่ใช่ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับไปทำสมาธิแล้วเลือกใหม่นะแต่ถ้ายังเป็นเลขสามสามสามอยู่ก็อ่ะเปิดใจรับฟังไปว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในสามเดือนนี้นะคะอ่ะดู energy กันนิดนึงสำหรับคนที่เป็นคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะแต่มีตัวละครนะบางคนก็เดทกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันในช่วงที่ผ่านมามันยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันแน่นอนแหละเพราะว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้าง มี passion เป็นของตัวเองนะคะคุณก็ทำในสิ่งที่คุณต้องการเขาก็ต้องการทำในสิ่งที่เขาต้องการคุณกับเขามุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จของตัวคุณเองนะคะหรือตัวของเขาเองด้วยแต่ก็แปลกก็ต้องการความรักมีสิ่งหนึ่งที่อลิสอยากให้คุณลองจับสัมผัสได้นะ ทุกครั้งที่คุณได้คุยกับเขาเหมือนได้ชาร์จแบตเหมือนได้บูสต์พลังใหม่ๆไม่ไม่รู้ว่าตัวคุณเองหรือตัวของเขาเองอ่ะมันมีบางอย่างที่บางทีคุยคุยกันไปแล้วก็หายไปพอหายไปก็รู้สึกแบบหมองๆอ่ะดูแบบอ่อนๆเหมือนแบบร่างกายอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าได้คุยกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะฟูมาอีกรอบนึงแล้วให้เราไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรสักพักสักพักนึงอ่ะสามารถที่จะไม่คุยกันก็ได้แต่ถ้ามันขาดกันไปอีกแป๊บนึงมันก็ต้องกลับมาคุยกันมันเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ สักระยะอาจจะเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เหมือน คนที่เราคุยด้วยเลยอ่ะแบบ อันนี้อลิต้องบอกเลยว่าบางครั้งแล้วคุณอาจจะถูกชาร์จพลังโดยไม่รู้ตัวด้วยหรือบางทีคุณเอาพลังให้เขาไปจนหมดคุณหมดแรงแต่ว่าคุณไม่ได้พลังกลับมาก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเหมือนเป็นคู่ที่ control กันและกันแต่ก็เป็นคู่ที่ support นะแต่ถ้าใครเป็นเรื่องของคู่รักเป็นของความว่าแฟนแล้วเป็นคนรักกันแล้วเป็นคู่ที่ดีมากๆเลยสำหรับกลุ่มสามสามสามนี้นะเป็นแฟนกันแล้วด้วยถ้าอยากจะแต่งหรือมองในมุมที่เคยคุยกันมาว่าเออเราควรจะลองอยู่ด้วยกันไหมแต่งกันไหมหรือจะพาไปหาพ่อหาแม่ได้หมดเลยนะสำหรับกลุ่มเนี้ยแบบเหมือน energy มันแบบได้เจอกันระดับหนึ่งแล้วอะส่วนถ้าเป็นสามีภรรยาอลิต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงของการ complete ไม่ได้มีอะไรที่อลิรู้สึกว่าจะต้องพูดเยอะสำหรับคนมีคู่ที่แบบเป็นสามีภรรยาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแฟนเรื่องของคนที่คนที่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันเนี่ยแหละที่มันทำให้แบบบางอย่างมันยังดูแบบยุบยุบยับยับอยู่นะคะแล้วตัวเขาตัวคุณ ในช่วงสามเดือนนี้นะถ้าเราดูแบบสถานการณ์ไพ่องค์รวมเนี่ยมันเห็นเรื่องของความ success เยอะพอสมควรเลย success ในที่นี้ success จากเรื่องงานตัวเองก็ได้และ success ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราก็ได้แต่ก็มีอย่างหนึ่งค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันถ้ามันไม่เริ่มมันก็ต้องจบนะคะมันต้องจบสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนเสมอแปลว่าคุณอาจจะต้องเหมือนพักและลงอัตราตัวเองอะไรบางอย่างมาเพื่อจะต้องรับพลังงาน support จากเขาหรือพลังงานที่เขามีให้ได้ด้วยเหมือนกันมันเป็นการยอมรับกันจริงๆคู่นี้นะถ้าอยากจะเป็นแฟนกันอยากจะคบกันจริงๆแบบคุยมาอย่างน้อยอลิให้เลยไม่ต้องคุยเยอะด้วยนะกลุ่มเนี้ย สองถึงสาม เดือนอะคุยเหมือนเจอกันมาแบบเป็นสิบปีลองสังเกตสิคุณเหมือนแบบเออทำไมคุยแล้วรู้เรื่องทำไมคุยแล้วแบบ เออมันมันมันพากันไปในจุดที่แบบไปได้เรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยยิ่งพอมันพากันไปได้เรื่อยๆแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้มันดูเร็วไปซะหมดบางทีพอมันจะเริ่มอะไรที่จะจริงจังปุ๊บมันก็เริ่มมีความกังวลใจหรือมีความเกรงนะคะสามเดือนที่จะเกิดขึ้นอีกก็จะเป็นเรื่องของอ่าถ้า ถ้าจะไปเดท สำคัญมากเลยนะ คู่นี้ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันและยังไม่ได้เดทกัน ควรลองไปเดทกัน ลองอยู่ด้วยกันสองคนซิ ลองใช้ชีวิตด้วยกันสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูแบบ energy ดูวิธีการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันโดนโดนใจ ถ้ามันตรงใจ ถ้ามันติ๊กถูกกันมากขึ้นเรื่อยๆ อีกไม่นานคุณจะได้รับข่าวดีจากเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ไม่เป็นตัวคุณขอเขาก็เขามาขอคุณมาเป็นการสารภาพ มันมีการสารภาพขึ้นมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชน คู่นี้จะไม่ค่อยหลุดหลุดกันค่ะว่า ถ้าจะไม่ใช่มันคือหลุดไปแล้วก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังคิดถึงคนเก่า ถ้าคุณกำลังคิดถึงคนเก่าแล้วแบบมาเลือกกลุ่มนี้ด้วย บอกเลยว่าอาจจะเป็นการจบไปแล้ว คุณต้องเริ่มเรื่องของคนใหม่นะคะ ดังนั้นแปลว่าคุณจะได้เจอคนใหม่เข้ามา แต่ถ้าคุณคิดถึงคนใหม่แล้ว มีแต่เป็นเป้าหมายที่จะพุ่งไปข้างหน้าว่าเราและเขาสามารถที่จะจับมือกันไปได้ด้วยนะคะ เป็นความปรารถนาที่มีต่อกันสูงมากๆสำหรับกลุ่มคนคุย กลุ่มที่แบบอยากจะเป็นแฟน อยากจะอะไรก็แล้วแต่ เป็นกลุ่มที่แรงปรารถนาสูงนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าควบคุมกันได้ด้วยนะคะ บางเรื่องเนี่ยคุณก็แปลกใจนะว่าเฮ้ยคุณไม่เคยแบบมีใครมาห้ามคุณอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่าเขามีอิทธิพลกับตัวคุณสูงมากๆ สามารถทำให้คุณหยุดชะงักได้ หรือทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ หรือทำให้คุณ suffer ได้เหมือนกันสับสนต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันแล้วล่ะ ถ้าเป็นแฟนถามว่าเอออาจจะมีเรื่องแบบงุงงิงการทะเลาะกันที่แบบว่า สร้างสร้างการไปต่อ มันเป็นการทะเลาะเพื่อไปต่อนะ มันไม่ได้เป็นการทะเลาะเพื่อแบบ เอาเป็นเอาตายกันนะ เพราะว่าคู่นี้จริงๆ ถ้าจะทะเลาะทะเลาะก่อนมาดูคลิปแน่นอน มันคือจบไปแล้วเรื่องเก่าๆ แต่ว่าเราไม่อยากเอาเรื่องเก่ามานั่งพูดกัน เราขอให้เป็นสามเดือนข้างหน้าหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้ มันจะเป็นความงุงงิงงี่เง่า ดังนั้นเมื่อไหร่ที่งุงงิงงี่เง่านะ หรือเขามางุงงิงงี่เง่า แปลว่าเขาต้องการเวลาจากคุณมากๆ เขาต้องการการใส่ใจ การ take care จากคุณมากๆ ขอให้คุณไปป้อนเขาหน่อยเถอะ นิดๆหน่อยๆเขาก็อยู่ได้แล้ว หรือถ้าคุณโหยหามากๆ ให้คุณบอกกับเขาไปตรงๆว่าเออเราไปเที่ยวกันด้วยกันไหมเอ่อไปฮันนีมูนกันหน่อยไหมอีกสักรอบนึงไปแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันไหมหาสักแบบสองวันหนึ่งคืนสามวันสองคืนอะไรก็ได้ที่แบบว่าลองไปอยู่ด้วยกันในช่วงสามเดือนเนี้ยมันก็จะเป็นการแบบ push up นะคะในตัวของความสัมพันธ์ขึ้นมาทั้งหมดเลยเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลอะกลุ่มสามไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลยคู่ที่อยากจะเป็นแฟนกัน ก็ได้เป็นถ้าต้องลดเรื่องของเป้าหมายชีวิตตัวเองลงมาหน่อยนะคือเราไม่ได้มองว่าลดมาเพื่อนี่เขานะคือถ้าคุณเบรกเหมือนพักพักยกอะที่คุณจะไปต่อสมมติคุณตั้งเป้าที่จะไปแบบเป้าหมายนี้ใช่ไหมไปต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คุณกำลังแวะคาเฟ่ก่อนเพื่อแบบว่ามาคุยกับเขามาดีลกันว่าเฮ้ยถ้าเธอเป็นแฟนฉันอะเธอยอมรับในตัวฉันตรงนี้ได้ไหมถ้าเธอจะเป็นแฟนฉันอะเราจับมือกันไปแล้วเรา support กันแบบนี้ได้ไหมอะไรก็แล้วแต่ให้พูดคุยกันก็พออย่าปิดบังด้วยแล้วก็ห้ามซ่อนเร้นนะคู่นี้ถ้าซ่อนเร้นเอาไม่รอดจริงๆถ้าแบบพูดอีกอย่างทำอีกอย่างสักพักนึงเนี่ยทะเลาะกันแน่นอนนะคะเพราะว่า กลุ่มเนี้ยมันจะมีคนคนหนึ่งอลิสไม่รู้นะว่าเป็นใครแต่ว่าคนที่เลือกกลุ่มสามก็ได้หรือจะเป็นคนที่คุณคิดถึงก็ได้ว่าเขาจำแม่นนะ เขาจำทุกอย่างที่คุณพูดเขาจำทุกอย่างที่คุณเคยสัญญาและเขาก็รอดูสิ่งที่คุณกำลังพูดว่าคุณจะทำไหมหรือเปล่านะดังนั้นไม่เป็นคุณก็เป็นเขาแหละที่เป็นแบบนี้ดังนั้น <laughs> ดังนั้นเก่งจังเลยเนี่ยบอกแล้วไม่ได้ทำคลิปมานานมันจะพูดอะไรแบบบางทีก็ <laughs> นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้คู่กลุ่มที่สาม สาม สามทุกคนด้วยนะมาคอมเมนต์พูดคุยเล่าเรื่องบรรยากาศความสัมพันธ์ของตัวเองให้ลิศฟังได้นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย